มาอีกหนึ่งคันครับ นี่วีโก้ครับผม เดี๋ยวช่างน้องกำลังถอดครับ ปัญหาโลก ยางกินนะครับคันนี้ เดี๋ยวน้อง ยกล้อกันเลย อ่าโอเค อันนี้ลูกหมากบนล่าง อ่าบนล่างแน่นนะครับคันนี้ เดี๋ยวรอฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราถอดล้อก่อน ก็คือปัญหาเนี่ยครับโลกแตกของรถยนต์นะครับ หนึ่งไม่สลับยางครับ แต่คันนี้คือช่วงล่างมีการหลวมนะครับคันนี้ เดี๋ยวรอให้พี่น้อมถอดฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนี้เยอะครับ กินค่อนข้างที่จะหนักครับนี่ฮะ คันนี้ก็อ่าโอเค ลูกหมากแหลกหลวม คันนี้ฝั่งนี้ยกบนล่างได้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้เกิดจากลูกปืนล้อนะครับ มีการ แตกครับหลวม เดี๋ยวมาดูกันว่า ช่วงล่างนะครับ ที่มันกินยาง มีตัวไหนบ้างนะครับ ที่ทำให้รถเรา เสียการทรงตัวนะครับ วิ่ง กินซ้ายกินขวานะครับ เดี๋ยวขอเอาลิฟต์ขึ้นหน่อยนะกัน อันนี้ก็มาเปลี่ยนยางก่อนครับผมลูกค้า ช่วงล่างค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็เดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนครับ จะได้ดูกันง่าย ๆนะครับ มา คันนี้ก็คือ เบื้องต้นนะครับ ลูกหมาก ลูกหมากก็จะมีล้อที่โยกได้เมื่อสักครู่นะครับ เอาน้องยกล้อมาอีกเทื่อนึง อ่า นี่ฮะ ลูกหมากแหลกนะครับ หลวม แล้วก็ลูกหมากคันชัก นี่ฮะ ตัวนอก นี่ฮะ ตัวที่ทำให้รถกินยางนะครับ มันจะเสียศูนย์นะครับ แล้วก็ลูกหมากปีกนกด้วยนะครับ โอ้ เจอของดีหน่อยนึงครับ คันนี้ลูกหมากกันโคลงก็แตก ไป โอ้ มาได้ไงนี่ โชคหนาบ่ขันน็อต น็อตโชคหนาบางนี่บ่มีเลยพี่ บ่ได้ขันมานี่ เออ นี่ลูกค้าพี่ก็เบิ่งนี่น็อตโชคหนาพี่บางนี่ว่าขันเลยดิ เอานี่ผู้พี่เอามืออ่อนหมุนเบิ่งด้วยเนี่ย
อ่า สุดยอดเลยเออ ยอดครับ
โชคหนาแตกรอบ โอ้ เอียง อย่าอย่าให้เล็กหน่อยคันให้ครับ โอ้ยโชคหนารุดเลย เราจะรอดูฝั่งนี้ก่อนครับ <laughs> ลูกค้าได้จะเอาไปซ่อมช่วงล่างมาครับ อันนี้ก็ผ้าเบรกใกล้หมดแล้วครับ โลกหน้าว่าได้ขันน็อตฟังคุณโอ้ อันนี้ไม่รู้อู่ไหนนะครับ แต่ว่าคือโชคหน้าแล้วก็โชคก็แตกแล้วครับฝั่งนี้ โชคหน้า แตก
ไม่ไม่เชิงนี้
โอ้พี่สวัสดีครับ ชุดดันล็อกทางเทิงอะน้อง มีน้องจัดให้ครับ เจ้าโชคหน้าแตกพร้อมฟังนี้ งานครับค่อยๆเก็บรายละเอียดไปพี่ เปลี่ยนทีละอัน เปลี่ยนลูกหมากก่อนระดับแรกก่อนไปตั้งศูนย์นี่ บ่ซ้ำตั้งศูนย์บ่ได้คือเก่าครับ ลูกหมากมันหลวมครับ เวลาก็กินยางคือเก่า โอเคครับผมงานแล้วเรียบร้อย ก็ จะมาดูอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับเจ้าวีโก้ครับ ปัญหากินยางครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ